ไม่ใช่ใช yes ่ใช่หเลยเว้ย้อหี้ย่ัวเราก็หาเลยก็หาไปดิมึก็หาไปดิมึงก็หาไปดิควายกูต้องร้อนไะกูต้องร้อนไหมอะตองมูดตัวเองมดกูอีกไอ้สัตว์ต้องมดเ่ยอยควายเลยขมูด่เป็นเยียควายขึ้น พียเเขาดในใบด้เป้าเมาอกอะ้าบอกอะเ่อนควายเลยก็มาพูดไอ้กี้ก็มาพูดนยนะร้อนจัดปหลัดบอกร้อนจัดปหลัดบอกเขาบอกไอ้เมก็สมองสัใบคิดว่ากูร้อนวะกูต้องร้อนไปเรียกกูต้องร้อนเอ๋เาเปล่ามึงเอ๋เขเปล่าเอาเอาเหตดปากแล้วเหแล้วไม่ไหวแล้ไม่ไหวแล้ไม่ไหวล้ไอ้เยกวไม่ไหวแล้กวไม่ไหวแล้ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้รอนเลย กิกกกำแมงป่างไม่ไหวแล้วนะกิกกำยิ้หายแบบไม่ไหวแล้วนะอะไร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 อ่ไออะไรไออะไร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 หรออะไรอะไรรออะอะไรอะไรอะไรเหรออะไรเหรออะไรเหรออะไรรออะไรออะไรหรออะไรรออะไรเหรออะไรเหรออะไรเหรออะไรรออะเออะไรเรอะไรเรออะไรเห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 รอะไรเหรอะไรเรออะไรอะเยรอไรหรอ่ะไรเรอไรเหรอไหรอะเยรอบไรหรอะไรเรอไรเรอะไรหรอะไเรอไรเรอะไรไรไรรอะะไรไอเรอไรรอไอะไร ไปแดงละไปแดงไอ้สั์ลงไปอุบัติด้วยไปด้วยไปด้วยไปด้วยกูอยากฟังไอ้ยียนั่นต่ออ่ะ